สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม New Smartphone Update วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนั่นก็คือ Samsung Galaxy A แปดสิบ Pro Max X ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้มีความลับหลายอย่างที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยครับ Galaxy A แปดสิบ Pro Max X มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ขนาดใหญ่ หกจุดเก้า นิ้วแบบเต็มหน้าจอไร้ขอบทำให้การดูหนังเล่นเกมหรือท่องโซเชียลมีเดียสนุกสุดๆ โดยไม่มีรอยบากหรือรูเจาะกล้องให้กวนใจ จุดเด่นที่ทำให้หลายคนต้องสนใจคือ กล้องหมุนอัจฉริยะ Rotating Camera ซึ่งสามารถสลับจากกล้องหลังเป็นกล้องหน้าได้ทันทีทำให้การถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลมีคุณภาพสูงเท่ากับกล้องหลัง แถมยังมีฟีเจอร์พิเศษซ่อนอยู่ที่หลายคนอาจไม่รู้ นั่นคือโหมดถ่ายภาพลับ Secret Mode ซึ่งสามารถเก็บรูปและวิดีโอแบบส่วนตัวโดยไม่ให้ใครเข้าถึง ส่วนของประสิทธิภาพ Galaxy A แปดสิบ Pro Max X ใช้ชิปเซ็ต Octa Core รุ่นล่าสุดคู่กับ แรม สิบสอง กิกะไบต์ และ รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ทำให้การเล่นเกมหนัก ๆ หรือใช้งานหลายแอปพร้อมกันทำได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังรองรับ ห้าจี และ Wi-Fi หก อี ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเร็วแรงสุด ๆ และมีฟีเจอร์ Game Booster Secret ที่ซ่อนอยู่สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมโดยเฉพาะ ช่วยให้ เอฟ พี เอส คงที่และลดความร้อนของเครื่อง ในด้านกล้อง Galaxy A แปดสิบ Pro Max X มาพร้อมกล้องหลังความละเอียด หนึ่งร้อยแปด เอ็ม พี พร้อมเลนส์ Ultra Wide และ Telephoto ซึ่งสามารถซูมแบบดิจิทัลได้ถึง หนึ่งร้อย เท่า และยังมี เอ ไอ Camera Secret ที่สามารถปรับโหมดถ่ายภาพให้เหมาะสมกับสภาพแสงและวัตถุอัตโนมัติ บอกเลยว่าภาพออกมาคมชัดและสวยงามมากๆ แม้ในที่แสงน้อยนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Video Secret Recording ที่ซ่อนอยู่สามารถบันทึกวิดีโอคุณภาพสูงแบบลับๆ โดยไม่แสดงบนแกลเลอรี่ เรื่องแบตเตอรี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Galaxy A แปดสิบ Pro Max X มาพร้อมแบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ Super Fast Charging ซึ่งชาร์จเพียง สามสิบ นาทีสามารถใช้ได้เต็มวัน และยังมีฟีเจอร์ Battery Secret Mode ที่ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่โดยจัดการพลังงานแบบอัจฉริยะ ส่วนระบบซอฟต์แวร์ Galaxy A แปดสิบ Pro Max X ใช้ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ บน Android สิบห้า มีฟีเจอร์ลับหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ เช่น Secret Folder สำหรับเก็บไฟล์สำคัญ Edge Panel Secret Shortcut สำหรับเข้าถึงแอปโปรดได้เร็ว และ Privacy Secret Guard ที่ช่วยป้องกันการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวโดยไม่อนุญาต อีกสิ่งที่ผมชอบมากคือเสียงลำโพง Stereo Secret Sound ที่ให้มิติเสียงสมจริงเหมือนโรงภาพยนตร์ และมีระบบสั่น Haptic Secret Feedback ที่ปรับแรงสั่นให้เหมาะกับการเล่นเกมหรือพิมพ์ข้อความ ทำให้ประสบการณ์การใช้งานสมบูรณ์แบบมากขึ้น สุดท้ายแล้ว Galaxy A แปดสิบ Pro Max X ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดาแต่เป็นเครื่องมือที่รวมทุกความลับและเทคโนโลยีล่าสุดเอาไว้ในเครื่องเดียว ทั้งดีไซน์สุดล้ำฟีเจอร์ซ่อนสุดพิเศษกล้องระดับโปรประสิทธิภาพแรงและแบตเตอรี่ทนทานเหมาะสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนครบเครื่อง และยังชอบสิ่งลับๆที่คนทั่วไปไม่รู้ บอกเลยว่าถ้าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่แตกต่างจากทุกเครื่อง Galaxy เอ แปดสิบ Pro Max X คือคำตอบและนี่คือสมาร์ทโฟนลับสุดพิเศษของ Samsung ที่คุณไม่ควรพลาดผมรับรองว่าถ้าคุณได้ลองสัมผัส จะหลงรักฟีเจอร์และดีไซน์ของมันแน่ ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชันสคริปต์ยาวกว่า หนึ่งพัน คำที่ลงรายละเอียดทุกฟีเจอร์ลับมากขึ้นสำหรับการทำวิดีโอแบบเต็มๆได้ด้วย คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชัน